สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินในแต่ละวันเนาะ เพราะว่าต้องสร้างพลังงานจิตใจของเราให้เข้มแข็งหนักแน่นนะคะ ไม่ต้องรีบกับความสัมพันธ์นะคะ คือเราไม่สามารถโฟกัสแล้วก็รีบอะไรได้ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ ใครเข้ามาเราก็คุยนะ ใครยังไม่ชัดเจนเราก็สามารถคุยกับคนอื่นได้นะคะ แล้วก็ อะไรที่ไปต่อไม่ได้ เราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ดีหรือว่ามันไม่สามารถให้อภัยได้เราก็ move on เท่านั้นเอง เพราะเราจะได้ connect กับคนที่ใช่ คนที่เขาเป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆ เมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้ตัดพลังงานเก่าๆออกไป มันก็ยากที่จะ connect กับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็รักแท้ที่เป็นรักที่มี soul connection ด้วยกัน มีสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างถึงกันนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเติมเต็มความสุขของตัวเองให้มากแล้ว จิตนิ่งมีความสุขกับตัวเอง ก่อนที่จะเจอคู่รักและรักแท้นั่นแหละนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามีอะไรสัมผัสบางอย่างแปลกๆแล้วก็พิเศษนะคะ ถึงเจอแล้วก็ตาม ถ้าเจอแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของวันแล้วก็เวลานะคะ เราไม่สามารถที่จะไป เร่งรัดอะไรได้เลยนะคะ เพราะไม่ใช่ตัวเรานะคะ มันเป็นตัวเขาที่ต่างฝ่ายต่างต้องพร้อมแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันนั่นเองนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะนะคะ มีสามตุ๊กตาน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ให้คุณเลือกกับ topic ของเรา คุณกำลังทำให้ใคร อยากเข้ามาสารภาพความในใจนะคะ เรามาดูซิว่าคือใครกันนะนะคะ ทำสมาธินิ่งเลือกไม่ได้ก็หยุดไปก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ น้องม้ายูนิคอร์นนะคะ สีเขียวนะคะ เรามาดูซิว่า คุณกำลังทำให้ใครอยากเข้ามาสารภาพความในใจกับคุณนะคะ ดูสิว่าจะเป็นใครคนในใจหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่หนึ่งโอ้ ออกมาแล้วนะคะ คุณกำลังทำให้ใครอยากเข้ามาสารภาพความในใจเหลือเกิน นั่นคืออัศวินถ้วย แหมคนคนนี้หล่อ เท่นะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวา ดูมีลูกเล่นแพรวๆ คือดูเป็นคนที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ คือมีเสน่ห์สายตา ริมฝีปากนะคะ คิ้วอะไรแบบนี้ได้ค่ะ ดู คือดูดีดูหล่อนะคะ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ The World เป็นคนต่างชาติ คนทางไกลของคุณนั่นเอง คนคนนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะ เจอกันในโลกออนไลน์ หรือเพื่อนแนะนำก็ได้นะคะ รู้จักผ่านเพื่อนเพื่อนแนะนำนะคะ รู้จักกันใน Facebook นะคะ สวยงามมากๆเลย ทุกคนสวยงามมากๆ เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆค่ะ สิบเหรียญ หนึ่งไม้เท้า สามถ้วย แล้วก็ The Star นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีสังคม มีเพื่อนฝูงที่รู้จักมากมาย เป็นคนที่ยิ่งใหญ่อะค่ะ เป็นคนที่แบบว่าชอบเดินทางต่างประเทศก็ได้ เป็นคนทำงาน ต่างประเทศระหว่างต่างประเทศเดินทางต่างประเทศหรือว่าชอบเดินทาง เป็นคนมีความเป็นผู้นำดูเท่ดูดีมีเสน่ห์หล่อ friendly ดู popular ดูมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ ดูเป็นคนที่แบบดูเท่มากๆเลย ดูมี power คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้ค่ะ เป็นคนที่เป็นสิบเหรียญด้วย เป็นคนที่มีฐานะดี ฐานะการเงินที่ดี หน้าที่การงานดี อาจจะเป็นผู้นำผู้บริหารระดับ ซี อี โอ หรือเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติ ฐานะดี มีอสังหาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ และแน่นอนเป็น passion ของธาตุไฟ หรือเพราะว่าเป็นหนึ่งไม้เท้าที่เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาจีบคุณนะคะ เข้ามาจีบอย่างค่อยๆจีบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป จีบคุณแบบเพื่อนด้วยนะคะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณตั้งแต่จุดเริ่มต้นครั้งแรกของมนุษย์เรา บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ เช่น อาจจะไม่ได้แบบ spark ชอบกันเลย แต่จะค่อยๆเรียนรู้ธรรมชาติของคุณ และธรรมชาติของเขา ประเพณีวัฒนธรรม ระยะทางการกระทำคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะค่อยๆเข้าจีบคุณแบบสไตล์เพื่อน แล้วก็แบบความมั่นคง การพัฒนาความสัมพันธ์กันไปขั้น step by step เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆที่ไปแล้วก็มาแป๊บๆเดี๋ยวดาว แต่จะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ จะใช้เวลาด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคู่ชีวิตเลยคุณก็ว่าได้ คนนี้อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงระดับคู่ชีวิตนะคะ ความ เอ่อ ความสมบูรณ์ในชีวิตของคุณเลย เขาจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของคุณ คุณอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือเดินทางไปที่ไหนแล้วได้พบเจอเขาก็ได้นะคะ เขาจะเหมือนกับว่าถ้าได้พบเจอก็คือพบเจอกันในงานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานสังคมงานปาร์ตี้อะไรบางสิ่งบางอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นความสุขครั้งใหม่ที่คุณกำลังกำลังจะได้พบเจอ หรือคุณอาจจะได้พบเจอคุยกับเขาออนไลน์แล้วก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้อาจจะรอคอยการได้เดินทางมาพบเจอกันเข้ามาสารภาพความในใจ เขาต้องชื่นชอบตัวตนของคุณมากๆ เพราะไม่เช่นนั้นเขาจะไม่คุยกับคุณเด็ดขาด ไม่คุยกับคุณยาวนานนะคะ คนที่เขาชอบเรานะคะ ชอบเราจริงๆ แล้วเหมือนกับถูกชะตาจริงๆอ่ะ เขาจะไม่เขาจะคุยกับเรานาน เขาจะคุยกับเราเรื่อยๆ ถึงแม้เขาจะมีการเงียบการนิ่งไปบ้าง เดี๋ยวเขาก็กลับมา เพราะมันเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าแบบ เอ่อ ถ้าเป็นคุยแบบเล่นๆอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวคุยแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปนะคะ มันไม่มี มันไม่มี feelings ที่แบบว่าอยากที่ ที่จะคุยต่อ แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปค่ะ ไม่นานเดี๋ยวเขาก็เงียบหายไปนะคะ มันจะ เราจะรู้สึกและจะสัมผัสได้ นี่คือพลังงานสวยงามมากๆเลยจริงๆค่ะทุกคน ยังไงก็เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลยทีเดียวนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆกำลังจะเริ่มขึ้น ก็ขอให้ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไม่ต้องรีบ เพราะคนคนนี้ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เขาจะเข้ามาสารภาพความในใจ เขาจะเข้ามาจีบคุณ ค่อยๆจีบด้วยค่ะ แล้วก็แบบอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งด้วย จีบแบบ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ พัฒนาไปอนาคตเป็นชีวิตคู่ได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคุณได้ Romance Angel อะไร first นะคะ คุณจะรู้สึกว่าได้รับ energy พลังงานที่แบบโรแมนติก แล้วก็มีความโรแมนติกซึ่งกันและกัน เป็นการจีบๆกันครั้งแรกพูดคุยหวานๆ น่ารักน่ารักนะคะ เขินอายอะไรแบบนี้นะคะ Unrequited Love มันจะเป็นมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของแรงดึงดูดแล้วก็เคมีที่เข้ากัน ถึงแม้ว่าคุณจะมีความแตกต่างกัน แต่คุณจะมีเคมีที่เข้ากันนะคะ แล้วก็แรงดึงดูดเข้าหากัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตาม ไกลกันสุดขอบโลก สุดท้ายแล้วคนที่มีเขามี เขาเป็นเนื้อคู่กัน คนที่ใช่กันนะคะ เขาจะมีความรู้สึกที่เหมือนกัน มีแรงดึงดูดเข้าหากัน อยากที่จะพูดคุยกัน อยากพบเจอ อยากที่จะ เอ่อ อะไรอะ เอ่อ เข้าหาคนคนหนึ่งให้มากๆนะคะ I regret lying to you นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนที่คุณเจอแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นขอให้ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไม่ต้องรีบ I can't stop thinking about you นะคะ เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย เขาถึงจะต้องมาสารภาพความในใจไงว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ อยากเดินเดินหน้าจีบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านคงได้เจอ แต่ยังไงก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ต้องรีบนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ น้องคิตตี้น้อยนะคะ น้องแมวน้อยของเรานะคะ เรามาดูซิว่าคุณกำลังทำให้ใครอยากเข้ามาสารภาพความในใจนะคะ เรามาดูซิว่ายังไงนะนะคะ คือใคร อยากเข้ามาสารภาพความในใจกับคนกองที่สอง ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อสารถึงคนกองที่สองค่ะ อู้ ออกมาแล้ว หนึ่งดาบ Queen of Cups ค่ะ ตัวตนของคุณราชินีถ้วย ธาตุน้ำ คุณเป็นคนน่ารัก จิตใจดีอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนไหว เซนซิทีฟ รักธรรมชาติ รักสัตว์ รักทะเล ชิลๆ สบายๆ นิ่งๆ เงียบๆ นะคะ เป็นคนที่เทจบตัดจบจากใครบางคนได้ดีเช่นกัน เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดีนะคะ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่คุณหันหลังออกมาค่ะ เป็นคนที่คุณเทจบมา เขาเป็นคนทางไกล เขาเป็นคนที่มี energy พลังงานเหมือนคุณนะคะ อาจจะมีอะไรคล้ายๆกัน เขาเป็นคนสนุก มีความสนุก มีความเฮฮา มีความน่ารัก มีความขี้เล่นนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ อาจจะชอบเดินทาง รักสัตว์เหมือนคุณก็ได้ รักธรรมชาติเหมือนกัน และเป็นคนที่แบบว่ามีความรู้ มีความสามารถ เก่งฉลาดหลักแหลมนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี เป็นคนที่ ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขาแน่นอนค่ะ เป็นคนที่คุณตัดจบเดินหันหลังมาอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าเขายังคงอยากที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์ระหว่างคุณกับเขาให้เข้าใจนะคะ แล้วก็เขายังคงให้ความอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ยังคงที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอาจจะเป็นคนที่ดูเท่ๆนะคะ เป็นคนที่มี เอ่อ เสน่ห์มากๆ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบเปิดเผยความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คู่ คู่ คู่กัน คู่ของกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ รู้เหมือนกับว่าคุณก็เก็บความรู้สึกเขาก็เก็บความรู้สึก หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ายุ่งเหยิงเคลียร์ปัญหาแล้วตัดจบจากเขามาก็ได้ เก้าไม้เท้า เขายังคงอยากที่จะมาพบเจอกับคุณ หรือว่าได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับคุณ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่รู้สึกว่า ไม่ชัดเจน ซับซ้อนนะคะ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าคลุมเครือ คุณก็เลยเทจบจากเขามา และแน่นอนเขาอยากเข้ามาคุยกับคุณ คุณอาจจะได้รับข้อความจากเขา ได้รับข่าวสารจากเขาเพื่อที่จะได้พูดคุยกันนะคะ ในความชัดเจน ในความกระจ่าง หรือข่าวอะไรบาง บางอย่างที่คุณจะได้ จะได้รู้จักเขานะคะ เพราะว่า เขาอยากคุยกับคุณมากๆเลย ความในใจที่เขาอยากที่จะบอกก็คือว่าเขายังคงอยากให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไปได้ และเขาก็จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณเหมือนกันนะคะ ปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ Release your ex ค่ะ ปลดปล่อย energy พลังงานเก่าๆออกไปถูกแล้ว ถ้าคุณได้เดินจบจากเขามานะคะ คุณจะได้ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ คุณจะได้พบเจอกับคนที่เขาอยากแต่งงานกับคุณ หรือคนคนนี้เขาอยากแต่งงานกับคุณนั่นเองนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ การเข้ามาคุยครั้งนี้นะคะ จะเป็นการได้ปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆไปสู่สิ่งที่ดีๆก็ได้ ได้เข้ามาสารภาพว่าเขารักคุณ เขาอยากชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณ ยังคงอยากให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไปได้ ยังคงมั่นคงปกป้องความสัมพันธ์ อยากให้ไปถึงการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ถึงแม้ถ้าสถานการณ์นี้มันเป็นถึง มันเป็นสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ไปถึงขั้นแต่งงานได้ สิ่งที่เขาสารภาพนั้นก็คืออยากแต่งงานกับคุณนั่นแหละนะคะ คนกองที่ สอง และถ้าคุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้อยากได้ความชัดเจน ความสัมพันธ์กับเขาคนนี้แต่ไม่มีความชัดเจนนะคะ การเข้ามาคุยครั้งนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ เพราะว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณ หรือว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ขยับสถานะความสัมพันธ์ I want to be more than friends เขาอยาก เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ เขาไม่อยากเป็น เป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จัก มันอาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่าคุณ ไม่ ไม่ เอ่อ ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงก็ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นราชินีน้ำ คุณอาจจะรู้สึกเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกของตัวเองได้ดี ไม่บอกไม่พูดอะไร หรือว่าไม่ไกด์ไลน์อะไรให้เขาได้รู้ก็ได้ค่ะ มันก็เลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งพลังงานอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่า ซับซ้อนสับสนในตัวตนของคุณ เพราะว่าบางคนคุณบางทีคุณคิดมาก ลังเลคิดเยอะอะไรแบบนี้นะคะ I can't stop thinking about you นะคะ เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องราวของคุณได้เลย เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน และเขาก็คิดถึงคุณตลอดเวลาเลยอะค่ะ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากกลับเข้ามาชัดเจน ทำเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้มีความกระจ่าง เดินหน้าต่อไป แล้วก็อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต เพราะเขาชอบคุณมากๆ ด้วยความที่ว่าขึ้นเป็น Queen of Cups เป็นราชินีถ้วย ที่เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วใจเย็นมีความสุขนะคะ แล้วเขาก็อยากแต่งงานกับคุณ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อไปในทางที่ดีมากๆเลย นี่คือนะคะ คุณกำลังทำให้ใครอยากเข้ามาสารภาพความในใจกับคุณนะคะ คนกองที่สองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ พลังงานของคนที่รู้สึกว่าคิดถึง หยุดคิดเรื่องคุณไม่ได้ อยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ พลังงานของคุณด้านนอกอาจจะรู้สึกว่าคุณแสดงออกเหมือนคำว่าเพื่อนหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกก่อนอันนี้มันไม่เคลียร์ มันไม่อะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าได้มีโอกาสได้คุยได้เคลียร์แล้ว ขอให้คุยได้เคลียร์อย่างเปิดอกเปิดใจ แล้วมันจะไปต่อได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราค่ะ วันนี้เรามาดูซิว่า คุณกำลังทำให้ใครอยากเข้ามาสารภาพความในใจนะคะขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่สาม คุณกำลังทำให้ใครอยากเข้ามาสารภาพความในใจกับคุณ Temperance คนที่คุณกับเขานิ่งๆห่างๆกันตอนนี้ล่ะค่ะ นะคะ นิ่งๆห่างๆกัน ถอยกันออกไปคนละก้าวนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ หลักแหลม เอ่อ เป็นคนที่คุณกับเขามีอุปสรรคในเรื่องของความรักเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตาม หรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่มีอดีตเจ็บปวดในเรื่องของความรักสามเศร้ามาหนักมากๆ เขายังคงหึงหวงหวงแหนคุณอยู่ ยังไม่ปล่อยให้คุณไปไหนนะคะ เขาเป็นคนฐานะดี มีเงินนะคะ มี เอ่อ เขาเป็นคนฐานะดีมีเงิน มีทรัพย์สมบัติเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารก็ได้นะคะ เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินดี แล้วก็เป็นคนห่างๆนิ่งๆกับคุณ ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีประเด็นอะไรทำให้รู้สึกอึดอัด The Moon เป็นความอึดอัดภายในจิตใจ ความ crazy ความต้องการ ความเสพติด ความเสน่หานะคะ คุณกับเขานิ่งกันห่างกันมีเรื่องราวกันเกิดขึ้น เขามีความเป็นคนที่รอบรู้รอบด้าน รู้สึกเป็นคนเหมือนดูมีเจ้าเล่ห์ ดูมีเวทมนต์นะคะ ดูมีเสน่ห์ ดู ดูแบบ ดูคาสโนวา หรือว่าดูเป็นคน friendly มากๆเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินด้วย อาจจะมีคนชื่นชอบเขาเยอะนะคะ และเขาแน่นอนอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นการจุดไฟปลุกไฟความรักความสัมพันธ์มากๆเลยทีเดียว เพราะเขารู้สึกจดจ่อ จดจ่อแล้วก็เสพติด เขาไม่อยากปล่อยให้คุณไปไหน เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เป็นชีวิตคู่กับคุณ ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าอยากให้เรื่องราวคุณกับเขาไปต่อได้จนถึงฝั่งฝันนะคะ ความวันสุดท้ายของชีวิตนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ความ ความในใจมันรุ่มร้อนเร่าร้อน เพราะตัดคุณไม่ขาด แล้วก็คิดถึงคุณมากๆ ต้องส่องต้องมองคุณแน่เลย เพราะว่าถ้าคุณไม่บล็อกเขาถึงบล็อกเขา เขาก็ต้อง ต้องดูรูปดูโปรไฟล์ของคุณได้นะคะ ประมาณนี้ ด้วยความที่ว่าความนิ่ง ความ ความห่าง การถอยออกไป มันกำลัง เขากำลังหาทางแก้ไขหาวิธี ที่จะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่อึดอัด ด้วยความที่ว่าคิดถึง อยากให้เราสองคนได้กลับมาเป็นครอบครัว อยากให้คุณสอง สองคนได้กลับมาเป็นความมั่นคง ความสมบูรณ์ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีกหนึ่งสเต็ปนั่นเองนะคะ และคุณกับเขาก็อย่างที่บอกอาจจะมี อุปสรรคปัญหา นะคะ หลายๆด้านนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าห่างนิ่งกันไป แล้วมีความอึดอัดเกิดขึ้น หรือมีความหึงหวงเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ แน่นอนเขาก็อยากเข้ามาสารภาพความในใจว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วเขาก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ Release your ex นะคะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไปค่ะ ถ้าเขาได้มีโอกาสได้กลับเข้ามานะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะ เขาก็คงจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน มัน มันเป็นและไปต่อได้ แต่ถ้ามัน มันไปต่อไม่ได้ เขาต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ Free yourself นะคะ ปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็ทุกๆสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามกาลเวลา เพราะว่าสุดท้ายแล้ว อะไรไปต่อได้ไม่ได้เรารู้อยู่แก่ใจ แล้วเราสามารถเป็นผู้เลือกได้เช่นกันนะคะ ถ้าสิ่งที่ผ่านมามันเจ็บปวดมาก ปล่อยวางมันไว้ The timing just wasn't right for us นะคะ เวลามันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราณตอนนี้นะคะ โอ้ I regret lying to you I'm so attached to you เขาเสียใจที่เขาโกหกคุณ ก็อย่างที่บอกค่ะ มันอาจจะมีเรื่องราวมีปัญหากันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจหรือว่าเสียใจเกิดขึ้นนะคะ มีปัญหามีประเด็นกันเกิดขึ้น และ เขาหลงเสน่ห์คุณมากเลย คุณมีเสน่ห์ดึงดูดกับเขามากๆ ด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นเดวิลขึ้นมา การเสพติด การคิดถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาได้แต่ปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง ให้มันนิ่ง ให้มันสงบที่สุด แล้วก็มีความอึดอัดนั่นเองค่ะ เพราะหัวใจมัน มันรุ่มร้อน มันเร่าร้อนคิดถึงคุณ อยากที่จะเข้ามาสารภาพ อยากให้คุณกับเขาได้ เป็นคู่ชีวิตกันนะคะ หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเดินหน้าตรงไป ใช้ชีวิตร่วมกันจนกระทั่งบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าอะไรก่อนหน้านี้ที่คุณกับเขามีเขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจเจ็บปวดอะไรก็ตามแต่เขาเสียใจที่เขาโกหกหรือว่าปิดบังนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันอาจจะยังไม่ใช่นะเวลานี้นะคะ เพราะยังไงคุณก็อยู่ในใจเขามากๆ คุณมีเสน่ห์ดึงดูด ต้องตาต้องใจต้องมนต์สะกดความรู้สึกในใจเขามาก เขาคิดถึงคุณ แล้วความในใจเขาก็อยากบอกกับคุณแบบนี้นะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีโอกาสได้คุยได้เคลียร์นะคะ ได้คุยได้เคลียร์กันแล้วไปต่อไม่ได้ เขาว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าอันไหนไป ว่าอันไหนควรจะทำอย่างไรนะคะ คนกล่องที่สามก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นอะไรดีๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ